พระคาถาถูกหวย ถูกหวยรวยโชค ปลดหนี้ปลดสิน มั่งมีเงินทอง นำพาโชคลาภมาถึงตัวในเร็ววัน พระคาถาศักดิ์สิทธิ์จากหลวงปู่สวง เทวดาเดินดิน อดีตเกจิอาจารย์ชื่อดังของภาคอีสาน เชื่อว่าท่านสามารถดลบันดาลความปรารถนาแก่ผู้ที่เคารพบูชาให้สำเร็จได้โดยเร็ว ให้ลูกศิษย์ลูกหาที่บูชาขอพรต่อท่าน มีโชคมีลาภ ถูกหวยถูกรางวัลใหญ่มานักต่อนัก แนะนำให้บริกรรมเป็นประจำ โดยเฉพาะช่วงใกล้วันหวยออก ท่านว่าดีนัก
กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เริ่มสวดบริกรรมพระคาถา เก้ารอบ สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุญเนสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวะมนุสสานัง อุอะขะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุญเนสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวะมนุสสานัง อุอะขะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุญเนสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวะมนุสสานัง อุอะขะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ ปุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวะมนุสสานัง อุอะขะหะนิมิตตัง สหหวยยังเอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ ปุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวะมนุสสานัง อุอะขะหะนิมิตตัง สหหวยยังเอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ ปุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวะมนุสสานัง อุอะขะหะนิมิตตัง สหหวยยังเอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ ปุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวะมนุสสานัง อุอะขะหะนิมิตตัง สหหวยยังเอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ ปุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวะมนุสสานัง อุอะขะหะนิมิตตัง สหหวยยังเอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ ปุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวะมนุสสานัง อุอะขะหะนิมิตตัง พระคาถาบทนี้เป็นที่นิยมสำหรับนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทั้งหลาย เชื่อกันว่าเมื่อสวดภาวนาเป็นประจำ จะทำให้เกิดนิมิตเห็นเลขมงคล และดลบันดาลให้เกิดโชคลาภไม่ขาดฝัน ถูกรางวัลใหญ่ พลิกชีวิตจากตกต่ำให้มั่งมี ไม่ขัดสนอับจน ได้เงินได้ทองมาปลดหนี้สิน และใช้จ่ายอย่างสุขสบาย แนะนำให้สวดภาวนาเช้าค่ำ หรือเมื่อกำลังจะออกไปซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ ก็จะดียิ่งนัก